สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะรวมถึงรายการของเราก็จะออกอากาศซ้ำนะคะในวันธรรมดาด้วยซึ่งก็จะนำเอาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มาดูว่ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างอย่างช่วงนี้แน่นอนนะคะก็ยังอยู่ในท่ามกลางการประกาศของพรกฉุกเฉินกันอยู่นะคะรวมถึงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกก็เข้มงวดนะคะมีมาตรการต่างๆรวมถึงประเทศไทยของเราเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็มีผลกระทบนะคะทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะกระทบต่อรายได้ของผู้คนนะคะพนักงานบริษัทห้างร้านต่างๆรวมถึงพ่อค้าแม่ขายนะคะที่เคยดำเนินชีวิตขายของได้ตามปกติก็จำเป็นจะต้องหยุดไปเรื่องนี้เองภาครัฐก็มีมาตรการออกมาที่จะเยียวยานะคะชดเชยเรื่องของความเสียหายในบางส่วนนะคะรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่คุ้มครองแรงงานมีอะไรบ้างวันนี้เราจะได้พูดคุยกันนะคะกับพันเอกดร.ฤทธิชัยช่างคำกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็มาคุยกันต่อนะคะในเรื่องราวของสถานการณ์ของโรคโควิด-19 หรือโควิด-19 นะที่เรายังอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินกันอยู่นะคะก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้อาจจะมีความยากลำบากนิดนึงในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหน
ครับ
นะเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันชอบคนที่เดินทาง <laughs> ใช่ไหมคะอันนี้เราพูดตรงๆนะคะอย่างที่คุณหมอหลายๆท่านได้อธิบายเนี่ยนะว่ามันติดเชื้อจากการสัมผัสกันคิดดูสิคะจากคนที่อยู่ในสนามมวยเนี่ย
ได้ ครับ
มันไปต่อกันเท่าไหร่
ครับ
นะคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงนะคะแล้วก็ติดเชื้อเนี่ยมันไปต่อกันอีกเท่าไหร่
ครับ
นะคะทีนี้เนี่ย มันก็มีการอธิบายออกมานะคะที่ให้เราได้เข้าใจง่ายๆยกตัวอย่างเช่นใครเป็น A ใครเป็น B นะคะใครเป็น C นะคะบางทีเราจะเป็น
อ่ากลายเป็นซี <laughs>
B หรือเปล่าหรือไม่รู้เลย <laughs> นะท่านผู้กำกับเพราะนั้นก็ต้องมีมาตรการนะคะทั้งในภาพใหญ่ระดับประเทศ
ครับ ครับ ครับ
นะคะทั้งในระดับส่วนตัวนะหรือว่าในการทำงานการเว้นระยะห่างนะคะ
ครับ
เมตรถึง2เมตรอย่างนี้เป็นต้นการสวมหน้ากากอนามัยการใช้เจลล้างมืออย่างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยนะคะก็มีการคุมเข้มมาตรการนี้เหมือนกัน
เมตรถึง2 เมตรครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
สถานีตำรวจเป็นจุดแตกหักก็คือเป็นจุดที่ประชาชนมาใช้บริการทุกวัน
ค่ะ
นะครับแล้วบางสน.บางโรงพักเนี่ยจะเยอะมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานีตำรวจก็ วางมาตรการนะครับวางมาตรการอันแรกเลยก็คือทำความสะอาด
ค่ะ
นะครับทำความสะอาดบริเวณพื้นที่นะครับในตัวอาคารนะครับแล้วก็มาตรการป้องกันก็คือก่อนที่ประชาชนจะเข้าตัวอาคารนะครับสถานีตำรวจเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับขอความร่วมมือในการวัดไข้หรือวัดอุณหภูมิก่อน
ค่ะ ตอนนี้ไปที่สถานที่ไหนก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะโรงพักนี่ต้องจับตรวจวัดไข้ก่อน
ครับและ
อันนี้ก็มันก็เป็นมาตรการเรียกว่าเบื้องต้นเท่านั้นเพราะจริงๆเขาบอกคนที่อยู่ในระยะฟักตัวเนี่ยอาจจะไม่มีไข้ก็ได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็มีเจลล้างมือไว้บริการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีแมสมีหน้ากาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการที่ไปเนี่ยบางครั้งไปแจ้งความหรือไปให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของตัวพนักงานสอบสวนก็ป้องกันตัวเองกันนะครับก็คือต้องสวมหน้ากาก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็โต๊ะสอบปากคำหรือโต๊ะรับแจ้งความเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นตีเส้น
ค่ะ ค่ะ
ในระยะที่แพทย์เขาแนะนำก็คือเมตรหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
นะครับท่านเห็นอย่างนั้นนะประชาชนเห็นอย่างนั้นอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าไปต่อว่า
ค่ะ ตำรวจห่างเหินจังเลย
<laughs> ห่างเหิน
<laughs> จำเป็นต้องห่างนะ
<laughs> ไม่ใช่
เพราะตำรวจเนี่ยติดเชื้อโควิดไปหลายนายแล้วนะคะ
อ๋อ ครับใช่เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและก็ตัวของตำรวจด้วย
เออ ของตำรวจด้วย
ใช่นะครับเพราะว่า
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องห่างๆกันไว้ก่อน
ครับ ก็เริ่มทำกันแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องหน้ากากนะครับทางตำรวจเขาจะทำแบบรูปแบบพิเศษก็คืออาจจะมีคล้ายๆกับแผ่นพลาสติกใสครอบ
ค่ะ ค่ะ เป็นเหมือนกับหน้ากากที่เป็นแผ่นใสๆเขาทำเองก็ได้ใช่ไหมคะไม่ยาก
ทำเองนะเดี๋ยวนี้เริ่มทำเองแล้วนะครับก็คือวัสดุอุปกรณ์มา
เออ ค่ะ
ก็มีหลายโรงพักที่เป็นต้นแบบ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะที่โรงพักสน.ลาดพร้าว
ค่ะ
นะครับเมื่อวานได้ออกสื่อก็คือกรณีที่ทำแล้วก็แจกนะครับแจกตำรวจที่เข้าเวรอยู่
อืม ค่ะ โอ้อันนี้กันละอองได้ดีเลยนะเออค่ะ
ใช่ใช่ครับอันนี้กันได้ในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
นะครับในสถานการณ์ที่มันขาดแคลน
อย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกว่ามั่นใจในการทำงานขึ้นมานิดนึง
นะครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับในเรื่องนี้นะครับผลกระทบมันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่หรือการทำงานของแต่ละภาคส่วนนะครับมันก็จะมีผลกระทบกับผู้ใช้แรงงานนะผู้ใช้แรงงานก็คือโรงงานต่างๆนะครับลูกจ้างสถานบริการร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะครับก็
ค่ะ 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 ใช่ อืม ค่ะ ร้านเสริมสวยหลายๆที่เลยนะเรียกว่าเป็นไฟบังคับที่จะต้องหยุดกิจการเพราะฉะนั้นคนตกงานว่างงานเยอะเลย
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
นะส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในกรุงเทพส่วนหนึ่งก็กลับบ้านต่างจังหวัดกัน
ครับ
โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวอย่างลาวพม่ากัมพูชาที่เคยทำงานอยู่โอ้โหวันที่ออกมาตรการมานี่แบบแห่กันกลับบ้านเลย
ครับ ครับตอนนี้ก็ถนนโล่ง
ค่ะ อ่า
ในกรุงเทพถนนโล่งนะครับพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับมีการปิดร้านอาหารปิดกิจการต่างๆนะครับก็จะมีคำถามนะครับในช่วงที่หยุดกิจการนี้นะครับลูกจ้าง
ค่ะ ค่ะ
จะได้รับเงินค่าจ้างหรือไม่
อืม
ได้รับเงินชดเชยจากใครจากนายจ้างหรือจากรัฐบาลหรือไม่
ค่ะ
นะครับอันนี้มีคำตอบ
ค่ะ
นะครับก็คือในเรื่องกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
นะครับพ.ศ.
2541 นะครับแก้ไขปรับปรุงแก้ไขครั้งล่าสุดปี 62 คือฉบับที่
ค่ะ
7 นะครับแล้วก็ยังมีนอกจากนั้นก็จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยสัญญาจ้างนะครับกรณีที่นายจ้างเลิกจ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับกรณีที่นายจ้างปิดกิจการ
อืม
นะครับลูกจ้างจะได้อะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับขอแยกอธิบายเป็น2ส่วนนะครับ2ส่วนเอาความหมายของการเลิกจ้างก่อน
ค่ะ
นะครับการเลิกจ้างตามกฎหมายฉบับนี้ก็คือการที่นายจ้างสั่งนะครับสั่งให้ลูกจ้างไม่ต้องทำงาน
ค่ะ
นะและก็ไม่จ่ายค่าจ้าง
ค่ะ
อันนี้ก็คือการเลิกจ้าง
ค่ะ
นะครับการเลิกจ้างมันก็มีสาเหตุหลายกรณีอย่างกรณีที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือวิกฤตโควิด
ค่ะ
-19 เลยนะครับอันนี้ก็บางสถานประกอบการบางที่บางแห่ง
ค่ะ
ถือโอกาสปิดกิจการเลย
อืม
นะครับเพราะอาจจะขาดทุนสะสมเพราะเหตุการณ์นี้มัน
อ๋อค่ะจากเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้วค่ะมาเจอพิษโควิดอีก
ใช่ ครับก็เลยพอมีประกาศนี้ออกมาปั๊บก็ถือโอกาสปิดกิจการเลยนะครับบางเจ้าก็หยุดชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับการปิดกิจการกับหยุดชั่วคราวในการจ่ายค่าจ้างกับค่าชดเชยมันจะมีความแตกต่างกัน
ค่ะต่างกัน ค่ะ
นะครับผมเอาเรื่องปิดกิจการก่อนนะครับปิดกิจการนี้นะถ้าสมมุติว่ามันเกิดจาก
ค่ะ
เหตุสุดวิสัย นะครับเหตุสุดวิสัยอาจจะในโรงงานมีคนติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับติดเชื้อนายจ้างก็เลย ขอปิด
ค่ะ
นะครับปิดกิจการ โดยไม่แจ้งลูกจ้างล่วงหน้า
ค่ะ
นะครับอย่างนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยนายจ้างก็ไม่ต้องรับผิดชอบค่าจ้างในช่วงที่ปิด
อืม อืม
นะครับอันนี้เขายกเว้นตามกฎหมายเลย
ค่ะ
นะครับแต่ก็
อันนี้หมายถึงปิดชั่วคราวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ครับปิดชั่วคราว
ค่ะ
นะครับกรณีที่มันเป็นเหตุสุดวิสัยแต่ถ้าเป็นเหตุที่อาจจะอ้างว่าผลผลิตนะครับยอดสั่งสินค้ามันลดน้อยถอยลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่มีกำไร
ไม่มีกำไร
ค่ะ
ก็ปิด
ค่ะ
อย่างนี้ต้องรับผิดชอบอยู่ในเรื่องค่าจ้าง
อืม
นะครับในเรื่องค่าจ้าง นะครับ
คือถ้าอ้างเรื่องเศรษฐกิจอันนี้ไม่ได้ต้องรับผิดชอบ
ใช่
แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของโควิด
ครับ
ค่ะ
ก็มีคนสมมุติว่ามีคนในโรงงานติดแล้วคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยกลัวกันก็เลยสั่งปิดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ในช่วงเวลาที่เขาปิดชั่วคราวนี้นะครับเขาไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง
อืม
นะครับเพราะเป็นเหตุสุดวิสัย
ค่ะอันนี้นายจ้างไม่ต้องจ่าย
นะ ใช่
แต่อย่างที่บอกมารัฐบาลก็มีมาตรการออกมาชดเชยให้
มีมาตรการ ครับเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปค่ะ
จะบอก ครับครับผมตอนนี้การเลิกจ้างนะครับมันมีกฎหมายที่ควบคุมก็คือต้องบอกกล่าวล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
บอกกล่าวล่วงหน้ากับทางลูกจ้างให้รู้ตัวเพื่อเขาที่จะ
ค่ะ
หางานสำรองทำ
ค่ะ
นะครับถ้าการเลิกจ้างโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้านะครับ ทางลูกจ้างสามารถที่จะได้เงินอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือค่าชดเชย
ค่ะ
นะครับส่วนที่2ก็คือค่าเสียหายนะครับอันนี้นายจ้างต้องจ่าย นะครับเอาเรื่องการบอกกล่าวก่อนนะครับการบอกกล่าวที่จะเลิกจ้างเนี่ยนะครับกฎหมายเขาให้บอกกล่าวล่วงหน้า1งวดในการจ่ายค่าจ้างในคราวต่อไป
ค่ะ
สมมุติว่าจ่ายค่าจ้างทุกสิ้นเดือน
ค่ะ
นะครับต้องบอกกล่าวล่วงหน้า
1 เดือน
1 เดือนก็คือ30วัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าจ่ายค่าจ้างบางบริษัทเขาจ่าย2 ครั้ง 15วันก็ต้องบอกล่วงหน้า 15วัน
15 วัน ค่ะ 15 วันค่ะ
นะครับอันนี้นายจ้างต้องบอกกล่าวถ้าไม่บอกกล่าว ก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
ค่ะ
นอกจากต้องจ่ายค่าชดเชยแล้วต้องจ่ายค่าเสียหาย
ค่ะ
ด้วยนะครับ
อันนี้คือกฎหมายคุ้มครองแรงงานปกติค่ะ
ใช่ปกติ
ค่ะ
นะครับ มันมีข้อยกเว้นที่ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าสามารถเลิกจ้างได้เลย
ค่ะ
ก็สาเหตุที่สามารถเลิกจ้างได้เลยก็คือเกิดจากการกระทำผิดของลูกจ้างนะครับก็คือ1ลูกจ้างทุจริต
ค่ะ อืม
นะครับ2ลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงงานหรือสถานประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะสถานประกอบการทุกประเภทโรงงานทุกประเภทต้องมีกฎระเบียบในการทำงาน
ค่ะ
นะครับ3ก็คือกรณีที่จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะครับ4ก็คือจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ5ก็คือกรณีที่ทิ้งงานติดต่อกันเกิน3วัน
อืม
นะครับ
คืออยู่ดีหายไปเลย3วันไม่บอกกล่าวว่าไปไหนอย่างไร
ใช่ อันนี้ไล่ออกได้เลย
อ๋อ
นะครับก็คือไม่ต้องเลิกจ้างได้เลยไม่ต้องบอกกล่าว
ค่ะ ค่ะยกเว้นว่าเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ครับกรณีที่6ก็คือกรณีที่เขาต้องคำพิพากษาให้จำคุกนะครับเว้นแต่จำคุกประมาทหรือลหุโทษนะครับอันนี้ก็ไม่อยู่ในเงื่อนไข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือกรณีที่นายจ้างไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าในการเลิกจ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะก็เรียกว่าให้ความคุ้มครองในส่วนของทั้งลูกจ้างแล้วก็นายจ้างด้วย
ครับ ตอนนี้ในช่วงวิกฤตนี้นะครับที่หลายๆโรงงานหลายๆสถานประกอบการเนี่ยปิดตัวลงนะครับถ้าปิดถาวรก็จะเป็นเงินชดเชยอีกในรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าปิดชั่วคราวนี่นะครับปิดชั่วคราวกฎหมายเขาให้นายจ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง75%ในระหว่างปิด สมมติว่าเงินเดือน10,000
อืม ค่ะ
นะครับเอาปิดเดือนหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
นะครับเพราะอาจจะกระทบจากคำสั่งรัฐบาลก็ดีหรือจากไม่มีลูกค้าก็เลยปิดเดือนหนึ่ง กรณีนี้นะครับสมมติว่าลูกจ้างมีเงินเดือน 10,000 บาทนี่นะครับ
ค่ะ
นายจ้างต้องจ่าย 7,500
75%
ใช่
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงาน
ครับ
ใน
ช่วงที่
ชั่วคราวช่วงที่ปิด
ปิดชั่วคราว
ค่ะ
นะครับหลายๆที่ตอนนี้ก็จะประสบปัญหาตรงนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบางโรงงานเนี่ยเขาก็ไปไม่ไหวจริงๆกิจการ
ค่ะ
ไปไม่ไหวจริงๆนะครับมันก็จะมารองรับด้วยมาตรการของรัฐบาลที่ออกมานะครับรัฐบาลออกมาในมาตรการเกี่ยวกับการจ่ายค่าชดเชยกรณีที่ไม่ได้ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งออกมาแล้ว2 วาระนะครับมีมาตรการช่วยเหลือทั้งนายจ้างหรือผู้ประกอบการด้วยนะครับมีทั้งมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกจ้างด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับมาตรการให้การช่วยเหลือกับลูกจ้างเนี่ยนะครับก็มีประกาศนะครับมันมีคนงานอยู่2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่แรงงานในระบบ
เข้าประกันสังคม
ใช่กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มงานนอกระบบ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มงานนอกระบบนี่คือเขาอาจจะประกันตนเอง
ค่ะ
นะครับหรือเขาเป็นอาชีพอิสระ
เป็นฟรีแลนซ์นะเป็นอาชีพอิสระนะคะ
ใช่ ครับ
หรือว่าเรียกว่าประกันตนเองตามมาตรา40
ครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับทางรัฐบาลก็จะ ช่วยเหลือนะครับก็คือ
ค่ะ
สนับสนุนเงินให้เดือนละ 5,000 บาท
5,000 บาท
เป็นเวลา3 เดือน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสวัสดิการกู้ฉุกเฉิน
ค่ะ
นะครับโดยไม่ต้องมีหลักประกัน
ค่ะ
คนละ 10,000 บาท
ค่ะ
นะครับดอกเบี้ยต่ำ 0.1 นะครับ
ค่ะ
0.1% แล้วก็โรงรับจำนำนะครับเพราะถ้าเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยโรงรับจำนำอาจจะ
อืม แน่น <chuckles> ไปใช้บริการเยอะค่ะ
มีคน <laughs> ไปใช้บริการ ใช่ใช่ครับโรงรับจำนำนี่ก็จะ รับจำนำ
ค่ะ
ในดอกเบี้ยต่ำ
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีสินเชื่อพิเศษ
ค่ะ
สินเชื่อพิเศษก็คือมีหลักประกันนะครับรายละไม่เกิน
ค่ะ
50,000 บาทต่อคนนะครับดอกเบี้ย
ค่ะ
0.35%
ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นการเสียภาษี
ค่ะ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะยื่นภาษีเดือนนี้แหละมีนาเมษา
อืมมีนาค่ะ
ภาษีบุคคลธรรมดานะครับรัฐก็เลยยืด
ค่ะ
ระยะเวลาการเสียภาษีไปจนถึงเดือนสิงหาปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือมาตรการที่ออกมาช่วยสำหรับลูกจ้าง
อืม ลูกจ้างนะคะ
ที่กระทบกับผลวิกฤตในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเป็นจำนวนมากเลยนะคะอย่างพนักงานรายวันนะคะลูกจ้างชั่วคราวนะคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะหรือพ่อค้าแม่ขายต่างๆ
ใช่ ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการหรือนายจ้างเนี่ยนะครับรัฐก็ออกมานะครับมาตรการช่วยเหลืออยู่นะครับหลายข้อนะครับอย่างเช่นปล่อยสินเชื่อรายย่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือรายละไม่เกิน3ล้านบาท
ค่ะ
นะครับดอกเบี้ย 3% นะครับแล้วก็ยืดระยะเวลาการเสียภาษีนะครับในส่วนภาษีนิติบุคคลนะครับจากปกติเนี่ยพฤษภาคมนะครับก็จะภงด50เนี่ยจะต้องยื่นในเดือนพฤษภาคมนะครับขยายระยะเวลาไปยื่น31สิงหาคม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับภงด51นี่ก็จากสิงหาคมก็จะไปยื่นกันยา
อืม
นะครับอันนี้คือมาตรการที่รัฐช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะค่ะนอกจากนี้ก็มีมาตรการในเรื่องของค่าลดหย่อนภาษีนะเรื่องของประกันสุขภาพนะเดิมเนี่ยได้ลดหย่อนนะคะ
ครับ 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 15,000
ไม่เกิน 15,000 ก็ขยับเป็นไม่เกิน
ครับ
25,000 บาท
25,000 ครับ
ค่ะนะคะก็มีหลายๆมาตรการออกมาด้วยกัน อันนี้ก็คือจากกระทรวงการคลังนะคะที่มีการแถลงออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะแน่นอนว่าในช่วงที่หยุดไปเนี่ยกิจกรรมการทำงานอะไรทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องหยุดชะงักไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการที่ว่า
ครับ ครับ
ให้ได้หายใจ นะคะต่อลมหายใจไปอีกนิดนึงนะแต่ถ้าหากว่าไม่เพียงพอรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยออกมาอีกเป็นชุดๆนะคะ
ครับ ครับ ครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องเงินชดเชยข้ามไป
ค่ะ
นะครับกรณีลูกจ้างจะได้เงินชดเชยจากนายจ้างนี่นะครับ
ค่ะ
ต้องมีอายุงานนะครับต้องมีอายุงานตั้งแต่120วัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำงานติดต่อกัน 120วันก็คือ4เดือน
อืม ค่ะ
นะครับถึงจะได้เงินค่าชดเชยจากนายจ้าง
อันนี้หมายถึงว่าเป็นลูกจ้างบริษัทนะที่อยู่ในประกันสังคม
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
ครับก็คือมันจะมีเรท
ค่ะ
นะครับอัตราการจ่ายนะครับอายุขึ้นอยู่กับอายุงานนะครับขึ้นอยู่กับอายุงานอย่างเช่นกรณีที่120
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนะครับแต่ไม่ครบ1ปีนี่นะครับจะได้ค่าชดเชย30
ค่ะ
วันจาก
ค่ะ
อัตราเงินเดือนสุดท้าย
อืม
นะครับ30 วันนะครับแล้วก็ลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบ1ปีแต่ไม่ครบ3ปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ให้ค่าชดเชยเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับ90 วัน
ค่ะ อืม
นะครับสำหรับลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกัน10ปีขึ้นไปนะครับ10ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับต้อง
ค่ะ
ได้ค่าชดเชย300วันนะครับอันนี้ก็คือเรทนะครับเรทที่นายจ้างต้องจ่ายเงินค่าชดเชยในกรณีที่เลิกจ้างนะครับ
ค่ะ อืมนะคะก็ในส่วนทั้งของนายจ้างทั้งของลูกจ้างนะก็มีมาตรการต่างๆในการเข้ามาที่ช่วยเหลือนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางอย่างในมาตรการต่างๆมันจะต้องมีเอกสารต้องมีหนังสือ
ครับ ใช่
ที่รับรองด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็คือกรณีการเลิกจ้างเนี่ยนะครับจู่ๆเนี่ยจะบอกเลยไม่ได้มันต้องบอกล่วงหน้าอย่างที่ผมเกริ่นไปที่
ค่ะ ต้องแจ้งเป็นหนังสือ
ใช่ต้องแจ้งเป็นหนังสือนะครับต้องบอกกล่าวเป็นหนังสือ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างสมมุติว่าเราจะบอกเขา30วันนะครับเราอาจจะพิมพ์หนังสือให้เขาเซ็นรับไปนะครับแต่กรณีที่ปิดประกาศ
ค่ะ
หน้าโรงงาน
หน้าโรงงาน
บอกว่าเนื่องจากว่าธุรกิจ
อยู่ดีเอาประกาศไปปิดเลยว่าขอปิด
ก็อาจจะปิดบอกว่าเนื่องจากดำเนินการขาดทุนมาโดยตลอดอาจจะมีการเลิกจ้างเป็นบางส่วน
กิจการ ค่ะ ค่ะ
ข้อความนี้จะมาบังคับกับลูกจ้างไม่ได้
อืม
นะครับมาบังคับกับลูกจ้างเป็นรายบุคคลไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะการปิดโรงงานหรือการเลิกจ้างเนี่ยนะครับเขาจะเลิกจ้างเป็นแผนกแผนก
ค่ะ
นะครับแผนกที่ ถูกเลิกจ้าง
ค่ะ
แผนกสุดท้ายก็คือฝ่ายบัญชี
ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายนิติกรหรือฝ่ายกฎหมายพวกนี้จะเป็นคนรวบรวมข้อมูลเวลาที่ลูกจ้างพอเลิกจ้างถูกเลิกจ้างแล้วเนี่ยถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะครับมันต้องใช้กฎหมายอาจจะไปฟ้องศาลแรงงานหรือไปร้องเรียนที่กรมคุ้มครองแรงงานนะครับฝ่ายกฎหมายเนี่ยถึงเป็นแผนกที่เลิกจ้างแผนกสุดท้าย
อืม ค่ะ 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 อืมเพราะว่ายัง
นะครับ
มีความจำเป็นอยู่นะคะ
<laughs> เก็บข้อมูล
เออค่ะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าคดีที่อยู่ศาลแรงงานนี่ก็เยอะแยะเลยนะคะจากช่วงที่ผ่านมา
เยอะครับ
ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็มีการฟ้องร้องกันนะในเรื่องของแรงงานนี้นะคะยิ่งได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด-19
ครับ
ด้วยเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ในช่วงนี้ยังสามารถจะสื่อสารกันทางออนไลน์ได้นะเพราะว่าการพบปะเนี่ยอาจจะลำบากนะก็ส่งกำลังใจให้กัน
ครับ
แล้วกันนะคะตอนนี้ก็มีแคมเปญเรียกว่าเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมคะอันนี้ก็ฝากนิดนึงนะคะสำหรับมาตรการเยียวยาของภาครัฐ
ครับ
5,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะคะสามารถที่จะลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นะ www.raomaithingan.com นะคะซึ่งเปิดใช้งานได้ในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนะคะข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้นะคะบัตรหมายเลขบัตรประชาชนข้อมูลบริษัทนายจ้างข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนและก็ข้อมูลบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีธนาคารสามารถรับเงิน 5,000 บาท 5 วันหลังจากลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะคะแล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยจะโอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นพร้อมเพย์ นะคะโอนเข้าบัญชีธนาคารหรือว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ธนาคารที่เข้าร่วมโครงการก็เป็นธนาคารของรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นออมสินเป็นกรุงไทยหรือว่าเป็นธกส.นะคะก็ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปนะค้นดูได้นะคะในเว็บไซต์ต่างๆนะของหน่วยงานอย่างเช่นมาตรการนี้ก็ของกระทรวงการคลังนะคะ
ครับ
รวมถึงฟังประกาศต่างๆที่ในส่วนของภาครัฐเองนะคะจะมีประกาศออกมาแต่ที่แน่ๆนะคะตอนนี้เนี่ยบางธุรกิจ ก็เป็นโอกาสดีนะคะ
ครับ
อย่างเช่นการขายของออนไลน์นะตอนนี้ <laughs> การ Delivery ส่งอาหารเนี่ย
คนใช้บริการเยอะ
ตอนนี้ก็ คนใช้บริการเยอะก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกัน
ครับ ใช่โดยเฉพาะอาหารครับ
นะ
อาหารนี่ก็คือออกจากบ้านไม่ได้
ค่ะ
มันก็ต้องสั่ง
ค่ะ
นะครับนั่นแหละก็คือเป็นธุรกิจที่กำลังเฟื่องฟูในช่วงนี้นะครับ
นะคะก็ถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสอย่างหนึ่งและทำให้คนที่
เป็นโอกาส ในบางกลุ่ม
อยู่บ้าน <laughs> ได้เรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยี
<laughs> ครับ
นะแต่ต้องเข้มงวดนิดนึงเพราะว่าบางคนก็กังวลว่า พนักงานส่งของ Messenger ไม่ว่าจะเป็นส่งของไปรษณีย์ส่งอาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้คนก็ระวังเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทิ้งตะกร้าไว้หย่อนใส่ตะกร้า <laughs> ไม่ให้ส่งแบบจับโดยสัมผัสมือใช่ไหมคะ
ใช่ ครับทุกคนต้องป้องกันตัวเอง
ต้องป้องกันตัวเอง
ครับผมลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องประกันสังคมนี่นะครับเมื่อกี้เราพูดไปก็คือหลังจากที่ถูกเลิกจ้างแล้วเนี่ยนะครับถ้าอายุงานเขาเกิน120วันเนี่ยนะครับเขาได้รับเงินค่าชดเชยจากนายจ้างในส่วนหนึ่งนะครับแล้วเมื่อกี้ก็พูดไอ้เงินค่าชดเชยจากรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งนะครับในยามปกติหรือในยามนี้นะครับเขาก็จะได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคม
ค่ะ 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 ค่ะ
ในกรณีที่เป็นคนว่างงาน นะฮะครับคือกรณีที่เขาจะได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคมนี้ก็คือเป็นคนที่อยู่ในระบบคือทำประกันสังคมอยู่แล้วนะครับถ้าเขาลาออกนะครับเขาลาออกเนี่ยโดยปกติลาออกมันจะไม่ได้เงินชดเชยจากนายจ้าง
ค่ะ อยู่ในระบบทำประกันสังคมค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นการสมัครใจของเราเองนะครับแต่เขาจะได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคม นะครับเป็นเวลา3เดือนถ้าลาออกนะครับก็คือในอัตราร้อยละปกติในเวลาปกติเนี่ยจะได้อัตราร้อยละ30นะครับพอเกิดเหตุการณ์วิกฤตอย่างนี้นะครับประกันสังคมเพิ่มให้
ค่ะ ค่ะ
15% ก็คือจะได้อัตราร้อยละ
ค่ะ
45นะครับสมมติว่าเงินเดือน 10,000 นะครับเขาก็จะได้ 4,500 ต่อเดือนเป็นเวลา3เดือนอันนี้คือกรณีลาออกนะครับถ้าเป็นกรณีเลิกจ้างนะครับกรณีเลิกจ้างนะครับเขาจะได้ปกติเขาจะได้
อืม ค่ะ
50% ของอัตราจ้างนะครับ พอเกิดวิกฤตอย่างนี้นะครับเขาจะได้ 70% นะครับเป็นเวลา6เดือนอันนี้คือกรณีเลิกจ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องฐานเงินเดือนก็คืออัตราฐานเงินเดือนไม่เกิน 15,000 นะครับก็คือถ้าสมมติว่าเขาเงินเดือน
อืม
10,000 นะครับถ้าเขาถูกเลิกจ้างเขาจะได้เดือนละ 7,000 อันนี้นอกจากได้จากชดเชยจากนายจ้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมาขึ้นทะเบียนคนว่างงานการขึ้นทะเบียนคนว่างงานต้องขึ้นภายใน30วัน
ภายใน30วัน
ใช่ครับ
นะคะหลังจากที่ถูกเลิกจ้าง
ถูกเลิกจ้างครับ
ค่ะนะแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลได้นะในส่วนของสำนักงานประกันสังคมก็จะมี
ใช่ใช่
รายละเอียดนะคะ
ครับสามารถทำทางเว็บไซต์ได้เลยทางนั่นได้เลยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะรวมถึงมาตรการต่างๆที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะลดค่าน้ำค่าไฟเป็นระยะเวลา3เดือนแล้วก็คืนเงินประกัน
ครับ
มิเตอร์นะในการใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้น้ำก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าไม่ต้องแห่แหนกันไปนะเดี๋ยวจะกลายเป็นคนเบียดเสียดยัดเยียดกันไปนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ใช้ลงทะเบียนออนไลน์นะหรือว่า
ออนไลน์ใช่ใช่
ทยอยกันไป
ครับ
นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราก็จะต้องเรียนรู้นะกฎหมายทั้งกฎหมายปกติกฎหมายพิเศษนะคะว่าเราทำอะไรได้
ครับ
ทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะถ้าหากว่าทำผิดไปมีความผิดด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาอย่างไรนะก็สามารถที่จะแจ้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพราะตอนนี้เนี่ยทุกสน.นะคะทุกที่ทุกส่วนงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รับนโยบายในการที่จะต้องมาปฏิบัติตามกฎหมายอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการตักเตือนก่อนใช่ไหมคะแล้วบางคนไม่รู้อะนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับใช่
อาจจะทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวโดยไม่เจตนา
ครับ
นี่ตำรวจก็
เตือนก่อน
ใช้ดุลพินิจ
ดุลพินิจนะครับเพราะกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติโรคติดต่อนี่นะครับหรือควบคุมราคาสินค้านี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกฎหมายเชิงรัฐศาสตร์นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกฎหมายที่นานๆใช้นะครับเพิ่งใช้นี่แหละนะครับโดยเฉพาะพรบโรคติดต่อเนี่ยนะครับเพิ่งมาใช้พอการบังคับใช้เนี่ยครั้งแรกก็จะตักเตือนก่อนอย่างที่ว่านะครับพอไม่นั่นจริงๆเนี่ยก็จะใช้มาตรการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ตามกฎหมายดำเนินการเพื่อให้ความปลอดภัยกับตัวเขาเองนะครับคนที่ฝ่าฝืนกับประชาชนรอบด้านนะครับอันนี้ตำรวจนะครับจำเป็นต้องดำเนินการนะครับ
อืม ค่ะ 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 ก็เรียกว่าช่วงแรกก็ขอความร่วมมือก่อน
ครับ
นะคะถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ใช้คำว่าขอความร่วมมือนั่นหมายถึงว่าจะต้องปฏิบัติตาม <laughs> นั่นเองนะคะถ้าไม่ปฏิบัติตามก็อาจจะมีความผิดนะอย่างเช่นปิดสถานบริการนะคะสถานบันเทิงต่างๆถ้าฝ่าฝืน
ใช่ <laughs> ใช่
อันนี้ ต้องจับกุมดำเนินคดี
ต้องจับกลุ่มใช่
ที่ผ่านมานะก็มีการตรวจตรากันนะคะทั้งในส่วนอย่างบชน.เงี้ยก็ลงพื้นที่
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะคุมเข้มเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนดูแลตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะดูวิธีการในการที่จะป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะทานสมุนไพรเยอะๆนะคะตอนนี้เขาบอกว่าอะไรที่จะสร้างภูมิต้านทานให้กับเราในการมีอาการนะคะบางคนโอ้ตกใจตื่นขึ้นมาคัดจมูกแล้วไอจามแล้วฉันจะเป็นโควิดหรือเปล่าแพนิคกันไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทานอาหารสมุนไพรนะดื่มน้ำขิงนะคะ
ครับ ครับน้ำร้อน
น้ำตะไคร้
ครับ
น้ำร้อนนะคะบางคนก็บอกว่าทำไงให้แบบจมูกมันโล่งคอมันโล่งนะคะหรือว่าใช้ยาดมดมนะคะ <laughs> ก็มีหลายสูตรด้วยกันนะคะช่วงนี้ก็อย่าเครียดกันมากเกินไปอย่าวิตกกังวลกันมากเกินไปนะคะเดี๋ยวสุขภาพจิตไม่ดีสุขภาพกายก็จะแย่ตามไปด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะวันนี้ดิฉันสุภรัตน์นาคกุณามพร้อมกับท่านผู้กำกับลาไปก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ